ดาราคนหนึ่งที่เคยทำงานด้วยแล้วประทับใจมากๆเลยนะคะ เขาก็คือคุณเตตะวันค่ะ ตอนนั้นค่ะได้ไปไลฟ์นะคะ แล้วก็ได้สัมภาษณ์กับคุณเตตะวันสำหรับภาพแรกที่เจอนะคะ first impression เลยก็คือตรงปกค่ะ หล่อตรงปกจริงๆ คุณเตน่ารักมากเป็นกันเอง feel สบายๆ ให้เราได้ผ่อนคลายในการทำงานกันค่ะ moment ที่ประทับใจนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เราเห็นในสื่อโซเชียลมีเดียเป็นคนตลกธรรมชาติ ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ตลกธรรมชาติจริงๆ เขามีความตลกในตัวเองมีเสน่ห์ในตัวเองค่ะ เลยยิ่งทำให้ประทับใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยสคริปต์มาเป๊ะมาก ข้อมูลมาแน่นมาก ถึงแม้ว่าเราจะเล่นอะไรก็ตาม แต่ก็กลับมาเข้าสู่ hit to the point เลยจริงๆ สิ่งที่ซีได้เรียนรู้จากคุณเตเอง หรือน้องเตเองเนี่ย ก็จะให้ความรู้สึกว่าการพลิกสถานการณ์เฉพาะหน้า การที่ทำให้บรรยากาศในการถ่ายทำในการทำงานเนี่ยเป็นกันเอง ทั้งเพื่อนร่วมงานที่อยู่ต่อหน้ากล้องและหลังกล้องด้วยทำให้เราไม่ได้มีความเกรงนะคะ ไม่ได้อึดอัดมีความเป็น professional เลยทำให้ทำงานกันอย่างง่ายๆ แล้วก็สบายใจค่ะ